ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพุทธนิติ เป็นพุทธนิติ พิเศษเฉพาะวันนี้เนื่องจากเรามีน้องอารีนาและคุณแม่ศิริพรเกสเนลมาพูดคุยกับเราในวันนี้ในช่วงที่ผ่านมาเราได้คุยกันถึงเรื่องราวการทำงานของน้องอารีนาเกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่ศิลปวัฒนธรรมไทยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทกับเรื่องนี้เป็นตัวจริงเสียงจริงไรจริงญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ในเบรกนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องผลงานทางด้านทีวีกันบ้าง ทราบข่าวว่าน้องอารีนานั้นทำงานให้กับ Alex ที วี ที่เบอร์ลินด้วยตอนนี้ได้ทำผลงานอะไรบ้างตรงนั้น ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ค่ะก็ น้องอลิน่าก็เป็นพิธีกร
พิธีกร
ค่ะ
เรา
ค่ะแล้วก็ตากล้องด้วย
ตากล้องด้วย
แล้วก็ผู้กำกับที่เขียน บท
เขียนบทด้วย
เอ่อบทสัมภาษณ์ค่ะ
สัมภาษณ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ ก็ทำทุกอย่างค่ะทุก
เกี่ยวกับเรื่องทีวี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยเรียกว่าฝึกงานทุกอย่างที่ Alex ที วี ของเบอร์ลิน
ค่ะ
อ๋อ
ก็ Alex ที วี จะไปทุกปีไป งานประกวดหนังนานาชาติค่ะก็
อืม
เอ่อเยอรมันเรียกว่า Internationale Filmfestspiele ก็ Berlinale ในเบอร์ลินค่ะ
สาธุ
ค่ะ
น้องลีน่าทำอะไรบ้างในงานประกวดหนังนานาชาติ
ก็ปีนี้ ไปเอิ่ม ดูหนังฟินค่ะก็อารีนาได้สัมภาษณ์
อ๋อ สัมภาษณ์ใครบ้าง
ดารา ดาราตน
อ่าลองเอ่ยชื่อให้ฟังบ้างสิ
ค่ะ
เผื่อญาติโยมสนใจดาราใครบ้างที่สัมภาษณ์หรือผู้กำกับ
ก็ก็ในในด้วยค่ะสองคนเลยค่ะ
เอ่อเอ่ยชื่อได้ไหม
ใน ก็ในหนังฟินค่ะ
ในหนังฟิน
ใช่ค่ะ
ในหนังเรื่องฟินค่ะ
สาธุ ในหนังเรื่องฟิ
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณแม่ไม่อยู่ปีนี้
น อ๋อสาธุอืม
เออใช่ค่ะก็พอดีเสียดายคุณแม่ไม่อยู่ปีนี้คุณ
แต่เราก็ทำหน้าที่
ก็ ใช่ค่ะแต่เออ ก็ เสียดายไม่มีรูปค่ะก็ที่จริงคุณแม่จะไปทุกงานค่ะ <laughs> ค่ะถ่ายรูปนิ่งทุกทุกงานเลยค่ะ
อ๋อ คุณแม่จะเป็นช่างภาพ <laughs> เป็นช่างภาพ ใช่ใช่คุณแม่ไม่ได้ไปก็เลยไม่ค่อยมีภาพออกมา
ค่ะ ก็คุณแม่ไม่ได้ไปเพราะคุณแม่ไปอินเดียทำบุญค่ะ
อ๋อสาธุได้บุญเหมือนกันแบ่งกันทำหน้าที่นะลูกสาวทำหน้าที่ที่
<laughs> ค่ะ
Alex ที วี คุณแม่ไปอินเดียก็ไม่เป็นไรลูกสาวโตแล้วหัดให้ดูแลตนเองบ้าง
ค่ะสาธุค่ะ
นะสาธุเมื่อปีที่ผ่านมาได้ทราบข่าวว่าได้ทำหน้าที่สัมภาษณ์ซุปเปอร์สตาร์ นะสัมภาษณ์ซุปเปอร์สตาร์คือใครเอ่ยเป็นผู้กำกับเมื่อปีก่อนนู้น
ค่ะ ก็ปีนี้ค่ะสองพันสิบสี่ค่ะ
อ๋อปีนี้ สองพันสิบสี่นะ
ค่ะ ผู้กำกับเรื่อง ฟินค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ
ค่ะใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการทำงานระดับนานาชาติเลยทีเดียวคุณแม่ภาคภูมิใจในตัวน้องเช่นเคย
<laughs> ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านค่ะ
<laughs> นะ
ก็เขาสัมภาษณ์รู้สึก ปีนั้นน่าจะเป็นเขาคนเดียวเลยค่ะการสัมภาษณ์จะค่อน
อืม
ค่ะ
ข้างยาวค่ะยาวมากๆเลยค่ะ
สาธุ
ใช่
ลองเข้าไปดูใน
อืม
ใช่ในใช่ใน
YouTube ค่ะ
อ๋อ
YouTube ก็มีคลิปของ Alex ที
จะมีใช่ไหม
วี ค่ะค่ะหรือไป
อืม
Facebook
อ่า
Alina Fan Page ก็ได้ค่ะพิมพ์ภาษาไทยเอ่อแฟนคลับค่ะก็พิมพ์พิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ค่ะ
ก็จะมี สาธุ ไทยก็ได้ แจ๋วเลย แจ๋วเลย
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเปรียบกับเมืองไทยก็เหมือนช่องเก้าช่องเจ็ด ใช่ไหมทีวี
เอ อเดี๋ยวโยมขออนุญาตนี้
ก็ไม่
อืม
คือจริงๆแล้วเป็นเป็นรายการทีวีซึ่งเป็นของเบอร์ลินค่ะแล้วก็เป็นสำหรับเยาวชนที่รัฐบาลของเยอรมันเป็นคนออกให้
อืม อ๋อกำกับดูแล
ไม่ค่ะเป็นคนออกทุนให้แล้วคนที่จะเข้าไปจะต้องฝึกอบรมผ่านเอ่อเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นเอ่อรายการทีวีสตูดิโอค่ะท่านแล้วก็
อ่าอ่า อืม อืม
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ เอ่อรายการวิทยุด้วยค่ะน้องเข้าไปอบรมโยมไปนั่งเฝ้าตั้งแต่น้องตัวเล็กๆค่ะท่าน
อืม อ๋อ
ค่ะกว่าน้องจะอบรมตรงนี้ผ่าน
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะพอผ่าน ค่ะพอผ่านมาปุ๊บเนี่ยน้องจะได้เอกสาร
อืม
ใบใบ
ใบ
ใช่ค่ะ
ที่
รับรองการทำงาน
ค่ะค่ะแล้วน้องจะมีสิทธิ์ที่จะทำตรงนี้
ค่ะ
อืม
แล้วทุกครั้งที่มีงานเนี่ยน้องจะต้องไปแข่งขันหรือส่งประวัติไปว่าฉันต้องการเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้เพราะคนจะเยอะมากค่ะแล้วเขาจะคัดเลือกว่าใครสามารถทำได้
อืม
พอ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 เสร็จแล้วน้องได้ได้จะได้ทุกตอนนี้ได้เกือบทุกปีค่ะเพราะถือว่าน้องมีประสบการณ์
ประสบการณ์แล้วสาธุ
ค่ะก็จะแบ่งกันค่ะจะเป็นเด็กเยาวชนทั้งหมดค่ะท่าน
อืม อ๋อทำหน้าที่ต่างกันแบ่งกัน
แล้วแบ่งกันว่าเธอจะทำตรงไหนเอ่ออย่างสมมติฉันทำตาก้อนเธอจะต้องส่งไฟเขาจะให้เด็กทำทั้งหมด
อืม
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่
ฝึกงาน เป็นการฝึกงาน
เป็นการฝึกความรับผิดชอบแล้วก็เป็นหน้าที่ของเธอว่าเธอจะทำยังไงเป็นของเธอเรื่องของเธอผลออกมา
ใช่ อืม อืม
ผลงานและภาพออกมาก็จะเป็นฝีมือของเด็กทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อไม่น่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่
เอ่อ อารีนาจึงทำได้ทุกอย่างเลย <laughs> ตั้งแต่ <laughs> ตัดต่อ ทำไมทำสคริปต์สัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ
ช่างกล้อง
ค่ะ
ช่างภาพทำได้หมดเลย
ตาพ ค่ะ
ค่ะ
ก็เอ็ม วีที่น้องทำส่วนมากจะเป็นเป็นฝีมือของน้องทั้งหมด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอาละพูดถึง เอ็ม วี ก็ดีแล้ว เดี๋ยวขอ
<laughs>
เอ็ม วี โชว์สักนิดหนึ่งเจ้าที่เอา เอ็ม วี น้องอารีนาขึ้นให้นิดหนึ่ง ขอเจริญพร
I remember tears streaming down your face when I said I'll never let you go. When all the shadows almost killed your light. I remember you said don't leave me here alone. But all that's dead and gone and past tonight. Just close your eyes, the sun is going down.
You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I be safe and sound. Don't you dare look out your window, darling, everything's on fire. The bar outside our door keeps raging on.
ธุอันนี้เป็นผลงานมิวสิกวิดีโอ เอ็ม วี ของน้องอารีนาทำกับมือเองเลยใช่ไหมเนี่ยแสดงด้วยกำกับด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะก็
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใหญ่ที่สุดที่อารีนาเคยทำแต่ก็มีปัญหามากที่สุดค่ะ
อ๋อ เลยนี่ก็เรียกเป็นการฝึกความอด็ทนในการทำงาน
ค่ะ ก อันนี้
ฝึกแก้ปัญหา
<laughs> งานอันนี้น้องอารีนาไม่ได้ทำคนเดียวค่ะเพราะ
อ๋อมีคนอื่นร่วมด้วย
ใช่ค่ะแต่
สวยงามมากออกมา
<laughs>
ค่ะ
สวยงามมาก
ไม่ก็ก็
เขาพูดเรื่องนี้แล้วเขาจะไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะ
ใช่
อ๋อเพราะว่า
คุณเจ้า
เพราะเพราะ
ค่ะ
มีปัญหาเล็กน้อย
ค่ะไม่เล็กน้อยค่ะท่านเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่น้อง
ใช่ <laughs> ใช
ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้เป็นการแลกประสบการณ์กัน
่ก็ก็
ค่ะท่านเดี๋ยวคุณ
อ่า
ก็มาเป็นคุณแม่เราดีกว่า
แม่พูด ค่ะเขาเขาจะเขาจะรู้สึกไม่ค่อยดีเรื่องนี้
<laughs> อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าคุณแม่เล่าไป
พอดีเอ่อน้องเนี่ยทำ เอ็ม วี
อืม
ในลงใน YouTube แล้วก็นักศึกษาระดับปริญญาโทของที่เบอร์ลินนะคะติดต่อกลับมาว่าอยากให้น้องอยากร่วมงานกับน้อง
อืม อืม สาธุ
ค่ะแล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาค่ะโปรเจกต์ใหญ่อันนี้พอเสร็จแล้วก็น้องเป็นคนกำกับทั้งหมดเลยค่ะเขียนมุมกล้องเขียนเพื่อจะช่วยเขาให้เขาเอาผลงานตรงนี้ไปส่งอาจารย์ค่ะ
อืม อืม อ๋อสาธุ
ค่ะ แล้วทีนี้การถ่ายทำมันมีปัญหาแน่นอนค่ะท่านสถานที่อะไรเขาจะต้องเคลียร์ให้หมด
อืม ใช่
น้องกำกับให้แล้ว
อืม
บอกมุมกล้องให้แล้วเขียนทั้งหมดสิบเอ็ดหน้านะคะท่านฝีมือลายลายมือของน้องวาดรูปแล้วว่าจะต้องออกมาแบบนี้แบบนี้
อืม เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ พอเสร็จแล้ว ถึงเวลาคุณแม่ก็ช่วยน้องเรื่องเรื่อง ในนี้จะมีเด็กสองคนเห็นไหมคะมีมีมีน้องอารีน่าหนึ่งคนแล้วก็จะมีเป็นน้องของน้อง
อืมอืมอืม มีอ่าต้องเมคอัพต้องเตรียมชุดให้
อันนั้นคุณแม่ก็จัดการค่ะแล้วก็
อืมอืม
เขาเขาเป็นพี่แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งคุณแม่ก็เลือกว่าลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกครึ่งไทยเยอรมันก็เลือกมาแล้วก็น้องคนนี้กับน้องอารีน่ารักกันด้วยค่ะ
อืม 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 สาธุ อืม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 
ค่ะก็น้องวานิสา
ค่ะ ค่ะน้องวา
ใช่ใช่
ชื่อน้อง
นิซ่าค่ะ
ค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาเนี่ย พอไปถ่ายทำวันนั้นมีปัญหาคือขากล้องมันหักพอขาห้องหักเขาก็ใช้วิธีการใช้มือนะคะภาพออกมาไม่ค่อยสวยแต่น้องมาปรับทั้งหมดเลยค่ะแล้วคนนี้พอถ่ายเสร็จ
อืม อืม เหรอ อ๋อ
อารมณ์เสีย
ประมาณเกือบปีค่ะท่าน
อ๋อ
เขาลมเสียวันต้องถ่ายคุณแม่ก็เต็ม่ที่กับการที่พาทำอาหารทำทุกอย่างทุกอย่างเป็น
ใช
อืมอืมอยู่เบื้องหลังช่วยผลักดันช่วยดูแล
หน้าที่ของเราหมด ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้พอ เกือบปีนะคะกว่าภาพนี้จะเสร็จแล้วเขาก็ไม่ทำต่อค่ะ
อ๋อ อืม
น้องก็เสียใจว่าเพราะว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่คนที่ทำเรื่องตากล้องเท่านั้นนะคะ
อืม
ยังมีคนที่ทำช่วยทำเรื่องเรื่องเพลงค่ะ
ใช่
อืม
ดนตรี
ค่ะ
อืม
ชนมิกค่ะ
ใช่ก็เอ่อดนตรีก็เสร็จหมดแล้วตั้งนานแล้วค่ะก็ คนที่ก็ทิมก็ชื่อทิมเป็นนักศึกษาโรงเรียนเหมือนใช่ค่ะ
ปริญญาโทเหมือนกันที่มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
ใช่ก็ตั้งใจทำเร็วที่สุดแล้วก็คนที่ถ่ายไม่ได้รับผิดชอบไม่
อืม
ค่ะทิ้งงานน้อง
อ๋
ใช่ค่ะ
เป็นปีนะคะ
ออ๋อ
ใช่
แล้วทีนี้คุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าเขาก็พยายามตามจนแบบน้องก็ไม่ทราบจะทำยังไงคุณแม่ท้อแท้เลยค่ะ
ท้อแท้ หมดกำลังใจ
หมดค่ะแล้วคุณแม่บอกว่าเอออารีนาทุกอย่างมันมีทางออกแม่อยู่ข้างหนูแม่จะช่วยหนู
อืมอืม อืม อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยบอกเราทุกอย่างเราเริ่มใหม่ได้ค่ะน้องก็เลยเริ่มใหม่คุณแม่บอกว่าเธอจะต้องติดต่อสถานที่ใหม่
อืม
ที่เป็นที่เดิมน้องติดต่อไปค่ะแล้วทางสถานที่เจ้าของสถานที่เขาไม่อนุญาตให้น้องทำ
อืม
น้องก็ยิ่งโอ้โหเสียใจมากคุณแม่บอกว่าทุกอย่างมันมีทางออกลูก
อืมอืมอืม
แล้วโยมก็บอกว่าเราไปถ่ายที่อื่นแล้วใช้ใช้ ภาพที่เขาถ่ายทั้งหมดเอามาเป็นความรู้ความรู้สึกของน้อง
อืม อืม
ที่นึกถึงภาพเก่าๆอันนั้น
อืมอืมอืม
แล้วแล้วน้องก็เลยตัดต่อแล้วก็ทำทุกอย่างทำแบบหลายวันพอสมควรนะคะลูก
อืม อืม
อืมค่ะ
คุณแม่อยู่ข้างน้องกอดน้องหอมน้องตลอดเลยค่ะ
อืม สุดท้ายก็ออกมาเป็น
ค่ะ
เอ็ม วี ที่น่าสนใจทีเดียวเป็นเสียงของ
ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องเองหรือเปล่า
เป็นเสียงของน้องค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ค่ะ
อาตมาไม่แน่ใจทำไมเสียงดีจังข้างในใน
<laughs>
เอ็มวี
ไม่ทราบสิคะต้องต้อง
อืม
ต้อง
สาธุ
คุณแม่
ขอบคุณที่
เออ
ที่ทำดนตรีค่ะต้องขอบคุณทีมค่ะ
โอ้เสียงเสียงเหมือนต้นฉบับเลย
เหรอคะ
เออสุดยอดเลยอันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งผลงานของน้องที่กว่าจะได้มานั้นเรียกได้ว่าเล่นเอาท้อแท้หมดหวังไประดับหนึ่งแล้วแต่ได้กำลังใจจากคุณแม่ศิริพรเกสเนล
ค่ะ
มาเป็นส่วนเสริมให้ทำให้น้องฮึดสู้ขึ้นมาทำจนกระทั่ง เอ็ม วี นี้ได้ออกมาเผยแผ่ไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะถ้าญาติโยมสนใจก็ตามดูพิมพ์คำว่าน้องอารีนา
ค่ะ
ในเอ่อ Google ภาษาไทยก็ได้จะถูกลิงก์ไปที่เอ่อ Facebook แฟนคลับของน้องอารีนาก็จะเจอ
ค่ะ
เอ็ม วี ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะก็ขอบอกให้นะ
ค่ะแล้วก็คนที่ถ่ายกล้องรุ่นหลังนี่คือคุณแม่ฝีมือคุณแม่
อืม
ค่ะใช่ค่ะใช่
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ความจริงแล้วอยากให้น้องอารีนานั้นขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นในด้านดีหรือไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบทเรียนทำให้เรานั้นเข้มแข็งในการทำงานอนาคต
ค่ะ
เหมือนกับคนที่เคยถูกเขาทำร้าย ตอนหลังพอมันผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้วก็นึกว่าเนี่ยถ้าเขาถ้าเราไม่โดนเขาทำร้ายเราจะไม่มีกำลังใจเข้มแข็งเราจะไม่เจอสิ่งที่มันเป็นในด้านลบทำให้เรานั้นต้องฝึกตนเองให้ตอบรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ทุ
นะต้องขอบคุณเขาเลยที่เขาฝึกเราตรงนี้ต่อไปถ้าเราเจออะไรคล้ายๆอย่างนี้เราก็จะไม่เป็นไร ใช่ไหม I pass before <laughs> I pass before นะเราจะจะมีมีเรียกว่ามีความเข้มแข็งเพราะประสบการณ์สอนเราไว้แล้วนะอันนี้สุดยอดมากเลยขอชื่นชมนะ
ทำเองดีกว่า ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้อีก นอกจากจะมีเอ่อ เอ็ม วี เป็น ภาษาอังกฤษแล้วนะเป็นสากลแล้วก็ยังมี เอ็ม วี เป็นภาษาไทยอีกด้วยถ้าเจ้าหน้าที่ด้านในพร้อมช่วยเปิด เอ็ม วี ภาษาไทยสักนิดหนึ่งขอเจริญพร อ๋อยังไม่ได้ใส่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเพลงค่ะเป็นเพลงเป็นเพลงไทย
ก็เปิดเพลง
อ่าเดี๋ยวเอาไว้ช็อตต่อไปก็แล้วกันนะสาธุนะก็ถือได้ว่าเออเป็น
เพลงไทยค่ะ ค่ะ เป็นเพลงไทยเพลงแรกที่น้อง
เออเป็นเพลง
ค่ะใช่
ทำค่ะ
ไทยที่น้องได้ร้องชื่อเพลงอะไร
ค่ะ รอแรงใจจากใครคนนั้นค่ะ
เออรอแรงใจจากใครคนนั้น
ค่ะก็
อ่า
เอิ่มพี่วิทนวัฒน์แต่งเพลงแล้วก็ทำดนตรีให้ค่ะแต่เข้าห้องอัดที่เยอรมันค่ะก็ทีมทำให้
อ๋อ
mix ให้ค่ะ
อืมจะมีอะไรขอบคุณท่านเหล่านั้นบ้างไหมสักนิดหนึ่งมองไปที่กล้อง
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องอลิน่าค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะพี่วิทนวัฒน์ที่ทำ เพลงแต่งเพลงให้อลิน่าค่ะก็อลิน่าดีใจมากค่ะก็เป็นเพลงแรกที่อลิน่า ได้ร้องเพลงค่ะ
สาธุนะไม่ใช่เฉพาะเพลงสากลเท่านั้นเพลง
ภาษาไทย
ค่ะ
ไทยก็ไม่ธรรมดาทีเดียวเพราะว่าคุณแม่นั้นได้ฝึกให้น้องอารีนานั้นพูดภาษาไทยมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นนี่คือผลดีที่เกิดจากการที่เราไม่ลืมความเป็นไทยถึงแม้ว่าจะเป็นชาวเยอรมัน โดยกำเนิดแต่เราก็ไม่ลืมพื้นเพปุปการีของเราก็คือความเป็นไทยภาษาไทย ก็ยังรักษาเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นพูดได้กี่ภาษาตอนนี้ คุณแม่สิริพร
ก็อ๋อคุณแม่หรือน้องอลิน่า
ถามคุณแม่แต่คุณลูกตอบก็ได้ไม่เป็นไรน้องอารีนาพูดได้กี่ภาษาตอนนี้ภาษา
ก็ พูด
ไทยหนึ่งและ
ภาษาไทย
ภาษา
<laughs> ภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอังกฤษอังกฤษค่ะ
เยอรมันภาษา อังกฤษ
น้องอาริน่าก็เรียนภาษาลาตินแต่ ภาษานี้ไม่ได้พูดค่ะก็
อ๋อไม่ได้พูดฝรั่งเศสพอได้ไหม
ไม่ได้เรียนค่ะก็เรียนลาตินค่ะ
ไม่ได้เรียน ละตินนะละตินสาธุเท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะอันนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณแม่พูดภาษา
คุณแม่ไม่พูด <laughs> คุณแม่ก็สองภาษา
<laughs> ได้
เออสาธุ
ก็ภาษาเยอรมันกับภาษาไทย
อ่าใช่ใช่
ภาษาเยอรมันนิดหน่อยค่ะโอเค
ภาษาดอยส์ใช่ไหมดอยส์
Deutsch
ดอยส์
Deutsch
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายๆจะให้น้องอารีนาทักทายเป็นภาษาดอยส์สักนิดหนึ่งนะตอนนี้เราผ่านไปที่คำถามต่อไปเลย อ่า เขาบอกว่า ในเยอรมันเนี่ยมีค่ายเพลง อ่าอันนี้อัพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะทำ เอ็ม วี ก็แล้วทำเพลงไทยก็แล้ว ยังมีสูงกว่านี้อีกอ่าอีก step หนึ่งก็คือมีค่ายเพลงในประเทศเยอรมนีมาติดต่อไปเป็นศิลปินในสังกัด แล้วเกิดอะไรขึ้นเอาละสนุกแน่
ก็
น้องอารีนาก่อน
พูดดังๆ
ก็เอ่มอันนี้เป็น ความแข่งขัน
ความแข่งขัน
แข่งขันการแข่งขัน
แข่งขัน
การแข่งขัน
<laughs> แข่งขันขันร้องเพลง
<laughs> แข่งขัน
อืม
สมัครแข่งสมัครแข่งแข่งร้องเพลงค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแข่ง
ท่านค่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงก็
อืมอืม
มีคนสมัครสามพันกว่าคนค่ะแล้วก็อารีน่าติดหนึ่งในยี่สิบค่ะ
อ๋อ โอ้โ
เป็น
ค่ะ
ห
ทั่วเป็นระดับประเทศเยอรมันค่ะค่ะ
ทั่วเยอรมันค่ะ
อ๋อเหมือน The Voice Thailand อย่างเงี้ยนะ <laughs> Thailand ก็มีการประกวด
<laughs>
The Voice นะทั่วประเทศก็มาแข่งกัน
ก็เมื่อก่อนยังไม่ได้มี
อ่า
voice
นะ <laughs> สาธุแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
<laughs> ค่ะ
ก็พอดีนะช่วงนั้นคุณแม่มาอยู่ที่เมืองไทยด้วยค่ะ
ก็ ค่ะ ใช่ก็
อ๋อ
มา
รักษาคุณยายที่เป็น
อ๋อคุณยายป่วย
อัมพฤกษ์อัมพาตค่ะก็
อืมอืม อารีนาก็เลยลุยเดี่ยวเลย
คุณแม่รักษา ก็คุณแม่รักษาถึงหายเลยค่ะ
สี่เดือนค่ะ
หายเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
อืม
คุณแม่เออคุณยายไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยค่ะก็อารีน่า
คุณยายหาย
อ๋อ
ภูมิใจมากค่ะที่คุณแม่ทำขนาดนี้จริงๆค่ะเพราะ
อืม
อัมพฤกษ์อัมพาตก็ ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมก็
อ๋อคุณแม่
ค่ะ
คุณยายตอนนี้
จัดการ อืม
เดินได้พูดได้
เอานิดหนึ่งก็แล้วกันนะ
<laughs> ก็
ค่ะ
เผื่อญาติโยมสนใจเอ่อเอ่อคุณ
ค่ะ
<laughs>
แม่ของเอ่อ คุณสิริพรเนี่ยเอ่อมีอาการเป็นอย่างไรบ้างตอนนั้น
อ๋อ คุณแม่ตอนนั้นท่านเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็ ซีกหนึ่งหมดความรู้สึกค่ะท่านแล้วทีนี้ทีนี้ก็
อ๋อ เอ่อแล้ว โยมทำอย่างไร
ไม่โยมไม่ตอนแรกโยมไม่ได้ทำค่ะคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็รักษาหมอก็เอ็กซเรย์ทำทุกอย่างให้จนคุณแม่ปกติหมายถึงว่าคุณแม่กลับบ้านได้แต่ท่านไม่สามารถที่จะลุก
อืม อืม อืมเหมือนอัมพฤกษ์ประมาณนั้น
ขึ้นนั่งหรืออะไรได้ ไม่ใช่เหมือนเป็น
เป็นเลยนะ
<laughs> ค่ะท่านครับแบบซีกหนึ่งเนี่ย
เออ อืมใช้งานไม่ได้
หายไปเลยค่ะแล้วก็จะลุกนั่งไม่ได้แล้วพอลุกนั่งก็จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็จะอาเจียนทานอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้พอโทรมาจะเป็นคนที่โทรหาคุณแม่
อืม
ทุกวันด้วยซ้ำนะคะแล้วช่วงนั้นพอดีหายไปอาทิตย์หนึ่งคุณแม่พอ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 โยมโทรไปปุ๊บคุณแม่บอกว่าเออคุณแม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะลูกมาช่วยด้วย โยมแบบช็อกค่ะ
อ่า
พอพอเสร็จแล้วโยมก็บินด่วนเข้ามาเลยค่ะบินด่วนกลับมาแล้วก็คิดว่า
อืม
อย่างน้อย อยากให้กำลังใจคุณแม่ค่ะ พอมาถึงเห็นคุณแม่สภาพแบบรับไม่ได้ค่ะรับไม่ได้แล้วโยมก็
อ่า ก็เลยต้องอยู่ดูแล
อยู่อยู่แลคุณแม่ประมาณสี่เดือนสี่เดือนค่ะแล้วก็โยมโยมใช้วิธีการ
จนกระทั่งหายเลย สาธุ อืม
กดจุดแต่จุดที่โยมทำคือจุดฝังเข็มค่ะ
อืม อ่าสาธุสาธุ
ค่ะสาธุแล้วก็คุณแม่ภายในอาทิตย์คุณแม่เดินได้แล้วก็เป็นปกตินั่งได้ทานอะไรได้ทุกอย่างเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้โห อืม โอ้โห อื้อหือขอแสดงความยินดีด้วย
ค่ะสาธุบุญนี้
นะสาธุสาธุ
ค่ะบุญนี้โยมขอ
ความกตัญญู
อนุโมทนาแล้วก็ขอเป็นบุญที่ที่ถวายเป็นพุทธบูชาสำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
สาธุน้องอลีน่าก็ดูให้เป็นตัวอย่างด้วย
แล้ว ค่ะแล้วก็
<laughs> ความกตัญญู
แล้วก็โยมโยมโยมอยากให้บุญตรงนี้ให้โยมสามารถที่จะรักษา
อืม
คนต่อไปให้หาย
สาธุ
แล้วโยมก็อธิษฐานไว้ว่า ใครก็ช่างที่มีบุญกับโยมและโยมสามารถช่วยปลดล็อก ความทุกข์ตรงนี้ได้โยมยินดีค่ะนะคะ
อืม สาธุสาธุ
แล้วก็เต็มใจด้วยนะคะ
สาธุสาธุนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม่สิริพรเกสเนลนอกจากคอยดูแลลูกสาวแล้วก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วย
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนา
สองเวอร์ชั่นเลยมาพร้อมกัน ขออนุโมทนาบุญด้วย สุดท้ายของช็อตนี้เรื่องภาพยนตร์ไม่ธรรมดา อัพขึ้นเรื่อยๆ <laughs> จาก เอ็ม วี จากนู่นจากนี่นะสุดท้ายมาเรื่องของภาพยนตร์ ทราบข่าวว่ามีโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่เยอรมนีติดต่อเข้ามาด้วย นะ
ค่ะใช่ค่ะก็ เอ่มพอดีอารีนาเอ่อเดือนที่เจ็ดก็
เดือนกรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ก็อารีนาแสดงในวัดพุทธวิหารเบอร์ลินค่ะ
อ่า
ก็ มีผู้กำกับมาถามอารีนาว่าสนใจไหมสนใจ
อืม
เรื่องแสดงหนังค่ะก็อารีนา <laughs> ก็สนใจค่ะก็หนูไม่เคยแสดงหนังหรือเคยทำอย่างนี้แต่สนใจมากค่ะก็
อืม อืม
เอ่มพอที่ ผู้กำกับทราบว่าอารีนามี สามเอ่อความสามารถแค่ไหนก็น้องอารีนารำไทยได้ก็ตีขิมได้ดนตรีไทยได้
อ่า อืม อืม
ค่ะแล้วก็เอ่อมี
กับการงาน
experience Erfahrung
ค่ะไม่เกี่ยวกับ
อืม
ก็กับ Alex ที วี
ค่ะรายการ
ใช่
อ๋อ
เล็กกับ
ค่ะ
เขารู้ background เราแล้วว่าเราทำอะไร
อ่า ค่ะ
ใช่
ได้บ้าง
ค่ะเขาทราบค่ะ
ใช่ก็เอ่มเรื่องอันนี้เกี่ยวกับพุทธ
อ่า
ศาสนาเอ่อ
ศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธค่ะ
อ๋อเป็นภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับศาสนา
ค่ะ
ค่ะให้น้องให้น้องเล่า
พุทธของเราด้วย
ใช่ค่ะ
นิดนึงสิคะ
อ่าอ่า
ค่ะก็ ผู้กำกับบอกว่าเอ่อเกี่ยว กับ
พุทธศา
ภรรยากับ
อืม
สพุทธศาสนา
ค่ะก็มีภรรยาคนหนึ่งกับเอ่ม
ชาวเยอรมัน
เอ่อ
ชาว
ใช่ก็ก็แต่งงานกันแล้วก็อยู่ที่เยอรมันก็
อ๋อ อืม
ผู้ชายเห็นแก่ตัวเขา
เป็นคนที่เห็นแก่ตัว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าแต่ภรรยาเป็นคนไทย
ค่ะ
เป็นคนไทยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจะให้น้องอะไรนะรับบทเป็นภรรยาคนไทย
ก็
<laughs> ค่ะ
ที่จริงไม่ได้เพราะน้องอาลีน่าน่า
ยังเด็กอยู่
ใช่
ค่ะ
ก็ยังไม่แก่ใช่
ค่ะแต่ที่น้องอยากอยากได้เพราะว่าอยากแสดงจริงๆ
อืม
ใช่
เพราะ
ความเป็น
ค่ะ
ว่าเกี่ยวไม่ค่ะ
ไทย
ค่ะ
เกี่ยวกับศาสนาค่ะน้องอยากอยากอยากสื่อให้คน
ศาสนาด้วย อ๋อ
ให้คนชาวต่างชาติหรือชาวโลกเนี่ยรู้ว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ย
อ่า
ดีขนาดไหนนะคะ
ใช่ใช่อยากโชว์ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เอ่ม
อ่า
ก็ มีก็ในเรื่องหนูอยากคุยเรื่องต่อก็
ค่ะเชิญค่ะ
อ่าอ่า
ก็เอ่ม
เอางี้ก่อนแล้วกัน
มีพระ
อ่าตอนนี้เวลาในเบรกที่สองของเราหมดลงแล้ว
ค่ะ
อ่าตอนนี้เรื่องภาพยนตร์เรื่องที่มีผู้กำกับ อ่ามาติดต่อจะให้แสดงภาพยนตร์ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับความเป็นไทยแล้วก็คนไทยด้วยเกี่ยวกับศาสนาพุทธด้วย เราให้ท่านผู้ชมพักเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวมาพบกับเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นนี้กันต่อไปขอเจริญพร
Audio Jungle. Audio Jungle.